สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลง สอบป้องกันครั้งที่ 12 มั้ง นะก็มาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันที่ข้อมูลก่อนนะ โดยที่ศัตรูนะครับในรอบนี้จะเป็นพื้นที่ในกลางแจ้งนะ ศัตรูจะเป็นเกราะม่วงนะครับ ตัวที่มี ว่าศัตรูเนี่ยจะโดนโจมตีแค่ครั้งละ1เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีลด HP สูงสุดของศัตรูลงนะก็คือเน้นจำนวนครั้งในการโจมตี ถ้า ทีม Striker ของเรา เป็นประเภทโจมตีม่วงนะครับ แล้วก็เลือดมากกว่า 99% ก็พูดง่ายๆคือเลือดเกือบเต็มอะ จะทำจำนวนครั้ง ทำ damage ได้เพิ่มเติมก็คือยิงจำนวนอารมณ์เหมือนกับจำนวน hit damage มันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้นะ สรุปง่ายๆคือ ถ้าเป็นโจมตีม่วงและเลือดเกือบเต็ม จะทำให้ศัตรูตายเร็วขึ้น นะ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ทีมแรกที่ผมจะใช้ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็จะเน้นไปที่ตัวละครที่จะดันให้ทีมเดินไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดไป spawn camp ศัตรูนะครับ ก็เร่งค่าคอร์สให้ได้เร็วที่สุด คีย์หลักจะมีอยู่แค่2อันนี้ แต่แต้มที่ผมทำได้ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวละครม่วงที่ทำจำนวนฮิตได้เยอะเนี่ย หลายๆตัวคือใช้ค่าคอร์สสูงมากนะครับ
これは私が手掛けた作戦よ。
อย่างเช่นตัวที่ผมจะใช้ตอนนี้ก็คือ
戦闘に立つ。
สีเขียวใช่ไหม มาถึงโดดไปก่อนเลยนะ
給食部の特製おせちです。作戦に生かすね。
ลดค่าคอร์สไว้นะครับ อ่าฮะแล้ว
手加減はいらない。
ก็ ตัด ไป
全力でいくよ。準備は終わり。
อันนี้
しばし
เนื่องจากมันมีหลุดมาตรงนี้มันก็จะลำบากหน่อย
給食部の特製おせちです。作戦に生かすね。
ผมรอ เคลียร์ให้หมดนะครับ รีบโดดขึ้นไป แต่ระยะโดดของ
準備は終わり。
เนรุก็ไม่ได้ไกลมากนักนะ
気をつけてください。ないサポートだな。
ไอ้ตัวไหนก็ได้นะครับที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
手加減はいらない。全力でいくよ。
มันก็มีหลายตัวอยู่อะ มันจะมี
おかわりならたくさんありますよ。
ยูกะพละใช่ไหมแต่ยูกะพละส่วนตัวผมไม่ชอบเพราะว่า
作戦に生かすね。
มันมีโอกาสที่จะทำให้ ตัวละครทีมเราอะ
手加減はいらない。
เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยนะครับ
全力でいくよ。
เนรุเนี่ยจะเหมาะตรงที่นางสามารถเพิ่มจำนวนฮิตในการโจมตีได้ด้วย
真心いっぱいですわ。
มันจะเคลียร์ได้อาจจะเร็วขึ้นนิดนึง
作戦に生かすね。
手加減はいらない。全力でいくよ。
真心いっぱいですよ。
ไอ้หลุดมาตัวหนึ่ง
準備は終わって百花繚乱の力、
ได้อยู่โอ เค
存分に味わうといい。百花繚乱の参謀に
ในรอบนี้ผมจะไม่ได้ใช้อันเนี้ยแต้มไม่ได้ดีเท่าไหร่
勝利は当たり前。
รอบนี้ผมจะไม่ได้ใช้ฮานาโกะ ชุดว่ายน้ำนะครับเพราะว่าจำนวนฮิตนางน้อย แต่ก็ใช้ได้แต่ต้องไปหาตัวอื่นมาเสริมเพิ่มทีหลัง ต่อมาอิจิกะนะครับผมจะเห็นว่าผมไม่ได้อัพเลเวลด้วยซ้ำนะครับเลเวล1ก็ใช้งานได้แล้วนะ แล้วก็ใช้แค่นี้เพราะว่ามันวน skill ง่ายนะครับ แต่แลกมากับค่าคอร์สที่ขึ้นช้า มากๆมาถึงก็พุ่งไปก่อนเลยแล้วกันนะ ก็
しんどいんですけど。
ลดค่าคอร์สไว้
おしゃべりを楽しみましょうか。
แล้วถ้าพร้อมก็ซัดได้เลยนะครับ
今度おごるんで。
びっくりしましたか？
うまくいったんすかね。
ก็พุ่งไป อาโอบะจะดีตรงที่พุ่งได้ไกลมากๆเลย
今です。じゃあ、頼んだっすよ。
ก็ลดค่าคอร์สไว้นะครับ
おしゃべりを楽しみましょうか。
頑張るか。びっくりしました。
เนี่ย แต่มันอยู่ระยะไอ้นี่เกินไปแล้ว
うまくいったんすかね。
ไกลเกินระยะ
今度おごるんで。
しんどいんですけど。
今です。
ต้องวน skill อันนี้ทำให้เสีย ถือว่าซวยนิดนึงเพราะว่า โอบะดันเดินไปฝั่งนู้นนะครับ
今度おごるんで。
ทำให้ เรายิงไม่ถึง
びっくりしました。
ゆっくり休んでいってください。うまくいったんすかね。聞きませんよ。今度おごるんで。今です。
พอสุดท้ายรอให้มันมาทีเดียวหมดเลย ก็ซัดไป
今度おごるんで。
しんどいんですけど。
なんとか終わりましたね。
ก็ประมาณนี้77 78แล้วแต่ดวงด้วย แล้วก็ที่จริงถ้ามีเลนเงะจะง่ายขึ้นนะครับตัว ตัวที่เป็นเหมือนยักษ์แดงนะครับทำ damage เป็นสีม่วง อันนี้ที่จริงผมก็จะยืมเลนเงะแหละแต่ว่า ไม่มีให้ยืมนะ ผมก็เลยมายืมอิจิกะอีกตัวหนึ่งแทนนะ
私っすか？
ก็ไปลุยเลยนะครับ
めに置いて帰りましょう。
มาถึงผมพุ่งไปข้างหน้าก่อนเลย กดค่าคอร์สไว้
はい。
พร้อมเราซัด ยิงได้เลยนะ
今度おごるんで。うまくいったんすかね。
ここを頼んだ。
พุ่งไปอีก
おじさんがっかりしちゃ
นี่ก็ copy ไว้แล้วก็ ยิงเพื่อพร้อม
頼んだっすよ。
ตรงนี้จะเริ่ม วนง่ายขึ้นแล้วเราก็จะวนแค่
頼みでなかったら。
อิริกะ ริโอครับ
ここを頼んだ。
แล้วก็
うまくいったんすかね。今度おごるんで。
อุ้ย เฮ้ย โอ้ตาย ผม
先生の頼みでなかったら。
ไปใส่ผิดตัว ที่น่าจะเห็นกัน ไม่เป็นไร ผมขี้เกียจรีเลย
こういう時こそメンタル管理。
แต่ให้รู้ไว้ว่าเป็นพลาด
頼んだっすよ。
ถ้ามันไม่พลาดมันจะไม่มีปัญหานี้เลย
これが必要なのでしょう。後でいいっすか？今取り込み中で。
先生の頼みでなかったら。
น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว
こういう時こそメンタル管理。
後でいいっすか？今取り込み中で。
โอเค ก็เคลียร์จบนะครับเดี๋ยวดู เอาค้าง โอเค
これくらいへっちゃらだよ。
หรือว่าเกมค้าง มาดูเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เอ่ย33ป่ะ232 232ด้วยซ้ำ ก็ประมาณนี้ผมเอาเท่านี้แหละผมไม่เน้นทำแต้มนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ